สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาทำ quest เปลี่ยน class เป็น Bard นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมี job level ที่ 40 หรือถึง 50 ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ skill point ให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราเตรียม item ตามนี้เลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือไม้ค่ะ ไม้จำนวน 60 ชิ้นนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นี่ก็สามารถซื้อได้จาก มอลูนนะคะ จะมี NPC ท่านหนึ่งที่ขายดอกไม้ค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อมาก็คือ Sticky Mucus นะคะจำนวน 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อมาก็คือ Squid Ink นะคะ ก็ที่ drop จากหมึกนั่นเองค่ะ ปลาหมึก จำนวน 1 ชิ้นค่ะ พอเราเตรียม item ครบแล้วนะคะ ให้เรามาที่เมืองโคโมโดค่ะ แล้วก็มาคุยกับ NPC ท่านนี้นะคะ NPC ท่านนี้ก็คือ Wandering Bard นั่นเองค่ะ เริ่มคุยกันเลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อยสินะ แล้วเขาก็จะทำการร้องเพลงให้เราฟัง เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกไพเราะมาก จากนั้นก็คุยกับเขาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกคำว่าถ้ามีน้ำเสียงที่อัศจรรย์มาก แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ ถามเราว่าอยากร้องเพลงไหม แล้วก็ให้เรา ตอบว่าแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขาก็จะถามหาดอกไม้นะคะ เราก็เอาดอกไม้ให้เขานะคะ นี่ไง ที่เราเตรียมมานะคะ พอเราคุยจบจากที่นี่แล้วเขาจะให้เราไปที่ เมืองหิมะนะคะ เมืองหิมะก็คือเมืองลูตี้นั่นเองค่ะ ให้เราไปทำ quest snow นะคะ ทำ quest ที่ลูตี้ snow ค่ะ ป่ะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ อาเดบารานก่อนนะคะ พอเรามาถึงที่อาเดบารานแล้วนะคะ ให้เราเดินมาตรงนี้ค่ะ เดินไปหาซานตาคลอสนะคะ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what
นี่ซานตาคลอสท่านนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ
with you I don't ever feel
ลิงก์ซานต้าค่ะ ทำการคุยกับซานตาคลอสเลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าไปที่ลูตี้นะคะ
cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me
เสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนค่ะ
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
พอเรามาถึงที่เมืองลูตี้แล้วนะคะ ให้เราไปที่บ้านของซานต้าค่ะ ที่อยู่ด้านบนของแผนที่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบินไปเลยนะคะ
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I
บ้านหลังนี้นะคะ
I'm the one who's always sorry to conclusion, even though I offer all of the solutions.
เข้าไปเลยค่ะ
I wish you
แล้วให้เราเข้ามาคุยกับซานต้านะคะ
alone with you, I
ซานตาคลอสค่ะ
lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you
พอคุยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการออกมาค่ะ
know just what you want. With you, I don't
ออกมาแล้วก็ให้เราไป
I could
ทางขวาบนของแมปนี้นะคะ
play with me like cats.
เพื่อที่จะไปคุยกับคริสต์มาสเกิร์ลค่ะ
You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free.
บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะมาถึงที่ Christmas Girl นะคะ ทำการคุยเลยค่ะ แล้ว Christmas Girl จะให้เราไปหา snowman นะคะ ออกมาเลยค่ะ เราจะทำการคุยกับ snowman นะคะ snowman ก็น่าจะอยู่ที่ทางซ้ายล่างค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว snowman นะคะ ทำการคุยกับ snowman เลยค่ะ แล้วก็คุยกับ snowman เลยนะคะ snowman เลือกคำว่า snowman เสร็จแล้วให้เราไปคุยกับ Christmas Young Man นะคะ Christmas Young Man ก็จะอยู่ซ้ายบนของแมปนี้ค่ะ นี่ค่ะ Christmas Young Man ทำการคุยเลยค่ะ พอคุยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปคุยกับ Harry Uncle นะคะ Harry Uncle ก็จะอยู่ตรงด้านบนของแมปนี้ค่ะ เดินหาแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ไหนเนี่ยลง อ๋อ เจอละ นี่ค่ะ ลุงแฮร์รี่อังเคิลนะคะ ก็ให้ทำการคุยกับลุงเขาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามหาไอเทมที่เราเตรียมมานะคะ นั่นก็คือ Ink Squid กับ Sticky Mucus นะคะ พอคุยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปหา Nice Lucky Lady นะคะ ก็จะอยู่ตรงซ้ายล่างนิดนึงค่ะ
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can
อยู่ใน บ้านหลังนี้นะคะ
I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try anything, so I'ma just
นี่ค่ะ ทำการคุยกับ Nice Looking Lady นะคะ
better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
เสร็จแล้วให้เรากลับไปคุยกับ Snowman นะคะ
Better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard
เสร็จแล้วก็กลับไปคุยกับ
You're only young once, yeah, that's all great, but I also
Nice Looking Lady อีกรอบหนึ่งนะคะ
life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your
เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เราไปคุยกับ Christmas Clown นะคะ Christmas Clown เขาก็จะอยู่ตรงกลางๆแมปค่ะ MC ท่านนี้นะคะ ให้เลือกคำว่าเกี่ยวกับ snow
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the
แล้วหลังจากนั้นให้เราไปคุยกับ Little Girl นะคะ เด็กน้อย น่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ เจอแล้วนะคะ Little Girl หลังจากคุยกับ Little Girl แล้วให้เรากลับไปคุยกับ Snowman อีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ quest ของ Snowman ก็จบแล้วนะคะ ให้เรากลับไปที่คอมโมโดค่ะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนค่ะ พอเรามาถึงที่คอมโมโดนะคะ เราก็ทำการคุยกับ NPC ท่านเดิมค่ะ นั่นก็คือ Wandering Bard นะคะ แล้ว NPC ท่านนี้ก็จะให้เราร้องเพลงตามนะคะ วิธีการพิมพ์ก็คือให้เราพิมพ์ตัวขีดก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือเสร็จแล้วก็ลงท้ายด้วยขีดค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been
เสร็จแล้วนะคะ พอเราพิมพ์ตามเนื้อร้องเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเปลี่ยน Bard ให้เราค่ะ ก็เลือกคำว่าข้าต้องการเปลี่ยนอาชีพนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนอาชีพเป็น Bard เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ quest ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมทำตามด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปการเปลี่ยน Bard แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ